มาค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะนี่นะ ทอดตับนะคะ ทอดตับไก่นะคะ ตับไก่พี่น้องตับไก่นะคะ นี่นะคะ แกงอ่อม กะหล่ำปลีนะคะ ใส่เห็ดนางฟ้าพี่น้องนะคะ ใส่หมูสามชั้นใครเคยกินนะคะ บ่เคยกินก็มากินที่นี่นะคะ ที่บ้าน Bai Buriram นะคะข้าวสวยนะคะ อุ่นๆนะคะใหม่ๆฮ้อนๆมาเด้อมาเด้อคุณหยดนะคะ มามาพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เนาะ แซ่บแซ่บน่ากินมากนะคะ มาเด้อนะคะ ตับไก่ตับตับนะคะ ใครเรียกร้องอยากกินตับไก่นะคะ มาเด้อมาเด้อนะคะ แซ่บ ตับทอดนะคะ ตับทอด อืม แซ่บ พรุ่งนี้จะไปกินปาร์ตี้บ้านเพื่อนเนาะ วันครบรอบแต่งงานนะคะเพื่อนเนาะ นี้จัดหนักอยู่ที่บ้านเนาะ นี่ถือว่าจัดหนักแล้วเด้พี่น้องกินสองอย่างนี่จัดหนักเด้ แซ่บ อืม กินหยังก็แซ่บน้องเพื่อน Bai Buriram กินไรก็แซ่บพี่น้อง เออ กินไปพี่น้อง เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวนะคะ กินเที่ยวให้คุ้มนะคะเพื่อน แต่ว่าว่าเพื่อนว่ากินคุ้มอยู่ตอนนี้นะคะ แต่เที่ยวไม่คุ้มนะคะเพราะเพื่อนไปไหนไม่ได้นะอืม ไปไหนไม่ได้ ไม่ได้เที่ยว อยู่แต่ในเมืองนี้นะคะ อยู่เมืองนอกก็จริงนะคะ ก็ไม่ได้ไปไซคือกันนะคะ อยู่บ้านคือกันนะคะ อยู่เมืองไทยก็อยู่บ้านนะคะ อยู่เมืองนอกก็อยู่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> พอๆกันนะคะ same same but different เป็นว่านะคะ มันนั่น same same ตรงไหนเป็นว่า มันนั่น different ตรงไหนมันก็ same same นะคะ อืม มาเด้อพี่น้อง ยิ่งกินยิ่งแซ่บ เดี๋ยวงวดหน้า พี่ใบจะไปเอาเห็ดนางฟ้ามา แล้วก็ แกงนอนเพื่อนแต่งวดนี้ ลืมไหม ซื้อมาตุนไว้แล้วลืม ก็เลยต้องเคลียร์วันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ใบไปข้างนอกเนาะ อืม ใส่แกงอ่อมกับแซ่บคือกันพี่น้อง อ่าเห็ดเนี่ยมันเป็นผักนะคะอยู่ในตระกูลผักนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่เนื้อสัตว์นอนเพื่อนมันอยู่ในตระกูลสัตว์นะคะ อืม มันก็แกงอ่อมน่ะ ก็คือแกงเปลือกนั่นเพื่อนแกงแกงอ่อมน่ะมันสไตล์นั้นนะคะ อ่า ใส่ผักเยอะๆนะคะมันจังจะแซ่บเนาะอืม อืม หมูแซ่บ หมูสามชั้นแซ่บทุกอย่างแหละพี่ใบชอบกินทุกอย่างเลยที่เป็นหมูสามชั้นอะไรที่เกี่ยวกับสามชั้นนี่ชอบถึงน้ำหนักเยอะไงเพื่อนอืม อืม นี่นะคะเพื่อน เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะเดี๋ยวพี่ใบจะกินต่อนะคะเพราะว่า เครื่องพี่ใบมันตัดต่อยากนะคะถ้าเราถ่ายคลิปยาวมันตัดยากพี่น้อง ขอบคุณมากมายนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ รักสู้ผู้สุขคนนะคะพี่ผู้ใดมักแบบนี้นะคะจัดไปนะคะ อันแกงพี่ผ้านะคะสไตล์บายบายบุรีรัมย์นะคะจัดไปแซ่บคือเก่านะคะสวัสดีค่ะ